าวบ้านก็เลยเริ่มเข้าใจ
อ่า
อาจารย์ไม่ทิ้งเยอะ แต่ถ้าท่านไม่มีเลย
แล้ว เรากะเอาหรือเรามีมาตรวัดมี
มี
เครื่องตาชั่งเหรอฮะ
มีถุง
ในกฎกระทรวงเนี่ยในกฎกระทรวงมันกำหนดไว้ว่าเวลาคิดค่าธรรมเนียมต้องคิดจากปริมาณลิตร
ครับ
นิด
อ่า
ป
ครับ
เพราะฉะนั้นอ๋อเมื่อกี้หน้า
ริมาตร
อาจารย์ไม่เห็นหน้าเทศบาลที่อาจารย์
เทศบาลไม่ ได้ให้อาจารย์ดู
เห็นเป็นถุงๆว่า
อ๋อถุง
นั่น
ครับผม
อ๋อมันคือ
นั่นคือปริมาณ
เราก็สำรว
ปริมาตรอ๋
นั่นคือปริมาตร
จไว้แล้วฮะว่าถุงที่ทิ้งกับเราเนี่ยมีขนาดไหนบ้างแล้วก็
อ ครับ โอเค
ใช่ใช่
ลองเอามาตวงมาวัดดูแล้ว
ครับ
ใช่ใช่
ก็ฝึกอบรม
อ๋
ว่าเนี่ยครับ
พนักงานครับผม
อก็คือดูจากถุง
ครับ
ดูจาก
แสดงว่า
ผม
ถุงครับ
เป็นสองไซส์เนี้ยรู้เลยว่าอัน่นี้กี่
ใช
อ่าฮะ
ใช่
ลิตรเราก็
ครับผม
ใช่
เก็บตามปริมาณ
ไซส์1 ลิตรไซส์
ใช่ถูกต้อง
ลิตรอ๋อ
5 ลิตร60 ลิตร
อาจารย์ ชาวบ้านจะได้เข้าใจมากขึ้นบอกว่าถ้าท่านเอาถุงใหญ่ท่านจะโดนเยอะนะ
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
เพราะเราคิดจากปริมาณถุงไม่ได้คิดจาก
น้ำหนักจริงเข้าใจดังนั้นคือท่านอาจจะต้องแบบบีบอัดขยะให้มัน
เนื้อน้ำหนักจริง ชาวบ้านก็ ใช่ท่านต้องบีบอัดขยะ
ใช่ใช่แล้วแต่
แล้ว
ท่าน
ท่าน
แต่วิธี
แยกยังไง
เอาเข้า
การ
ก็ได้ครับ
มาตรงนี้เลยครับผม
ให้
อ๋อ
ตรงกับวัน
ครับครับอ๋อเข้าใจ
แค่นั้นเองอาจารย์
แต่ก่อนผมก็ยังสงสัยนะเอ๊ะทำไมไม่เอาเป็นกิโล
ครับ อ่า
เออมันเห็นชัดเจนแต่พอมานั่งรถกับคนงานแล้วอ๋อกิโลลำบากเพราะมันต้องมี
ครับ
ต้องมาชั่ง
เครื่องมือ
เครื่องชั่งเพราะ
ต้องใช่
เออแต่อันนี้คือพนักงาน
ไม่มีเครื่องชั่ง
ขับรถไปถึงด้านหน้าบอกได้เลย
ครับ
กี่ลิตร
20 ลิตร2ถุงเนี่ยจดได้
อ๋
ใส่จดเลย
เลย
อเข้าใจ
เพราะเราเก็บข้อมูลตรงนี้ไงเราเก็บข้อมูลทุกวัน
ครับครับ ครับ
เราแล้วเรายังเอามารวมว่า เข้าไปใส่เก็บไว้อีกตาช่างเรามีตาช่าง
อื ม แล้ว ถังขยะสาธารณะไม่มี
ไม่มีฮะไม่มีไม่เอา
อันนี้คือสิ่งที่
สิ่งที่ ใช่
ผมไม่ปฏิบัติตามนโยบายจังหวัดสะอาดนะ
น่ากลัวที่สุด
อ่า
เออเพราะในจังหวัดสะอาดบอกว่าที่สาธารณะเทศบาลต้องจัดให้มีถังแต่พอมีเราเคยเอาถังไปวางไว้หน้าเทศบาลใครไม่รู้แล้วไม่มีการคัดแยกอ่า
ต้องมีถัง ทิ้งหมดเลยอ๋อเข้าใจเพราะทุกคนก็คือพอรู้ว่ามีค่าธรรมเนียมขยะ
ชาวบ้านก็มาทิ้ง
ครับ
ก็มาทิ้งขยะที่เทศบาลดีกว่าจะได้ไม่เสียค่าธรรมเนียม
ก็มาทิ้งขยะใช่ ถูก
แล้วก็ไม่แยกอะไรให้เรา
ไม่แยกอะไร
ไม่แยกด้วย
สักอย่างเลยทิ้งรวม
ด้วยครับ
อ๋อ
กันมาเนี่ย
อ่ะสมมุติเราขับรถไปปุ๊บวันนี้เราให้ทิ้งแบบนี้
ครับ
เราเจอขยะผิดประเภทเราเก็บไหม
พนักงานไม่เก็บครับ
อ๋อไม่เก็บให้นะอ๋อ
ครับผมไม่เก็บ
ไม่เก็บ
ก็วางไว้อย่างนั้น
นะฮะ
เอา
ก่อน
ก็บอกว่า
วางไว้เลย
ครับ
อันนี้ขอเป็นพรุ่งนี้นะเอากลับเข้าไปก่อน
อ๋อ อ๋อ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 โอเคโอเคโอเคอ๋อก็จะ
ครับ เรา เราไม่เก็บถ้าผิดประเภท
อ๋อเริ่มเป็นระบบมากขึ้น
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราใช้รถคันเดียวนั่นแหละแต่เก็บขยะทีละประเภทในแต่ละวัน
แต่ละ
ในแต่ละ
แต่ละวัน
วันแตกต่าง
วันครับใช่
โอเคโอเค
เราไม่ได้บอกว่า
ครับ
เอารถคันเดียวเนี่ยรวมขยะ
อ่า
ทุกอย่างเรา
เราแยกของมันเลย
แยกประเภทเป็นวันอยู่
เป็น
เป็นวัน
แล้ว
วันอยู่แล้ว
เลย
มันก็ดี
แล้วเราก็มากำจัดหรือว่ามาบริหารอย่างนี้ตามอย่างนี้ตามช่องทาง
เนี่ยมาเข้าตามช่องทางอย่างนี้ฮะวันจันทร์พฤหัสก็ไม่เทตรงนี้
มันก็จะ ชัดเจนเลย
อ๋ออ๋ออ๋อครับครับครับอ๋อเข้าใจ
ไปนู่น วันอังคารเทตรงนี้เพื่อให้แยกซ้ำเข้าสู่ระบบนี้
อ่า อ๋อครับครับครับ
คือทางผมก็เป็นตัวสะท้อนถึงท่านนายกว่าเฮ้ยขยะที่ท่านนายกรณรงค์นี่นะมันชักเริ่มไม่ดีแล้วอะไรเงี้ยคือบางคนอ
อืม ครับ อ่า
ย่างถุงพลาสติกเนี่ยบางทีถุงดีๆนี่นะฮะ
ครับ
บางอาจจะความมักง่ายของบางคนนะเนาะ
อืม
ดีๆเนี่ยถุงพลาสติกดีๆเนี่ยเราสามารถแยกออกไปเป็นมูลค่าได้สูงเนี่ยแต่ทีนี้เขาเทน้ำแกงรวมหมดมันกลายเป็นพลาสติกเสีย
อ๋อมันก็เลยเสีย
ก็ต้องมาสะบัดอย่างเงี้ยฮะเขาจึงสะบัดอีกทีนึงก็ให้มันกระบวนการมันก็เลยเพิ่มขึ้นค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย
อ๋อเข้าใจ ครับครับ อ๋อ อ๋อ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 
นะทีนี้เขาค่อยๆรณรงค์ไปทีนี้ทางผมก็เป็นตัว
ครับ
feedback มาทางนี้อีกทีนึงว่าท่านนายกนะมันมีงี้มานะบางคนอย่างนี้
อืมอืม อืม ครับ
ก็อันเนี้ยก็คือเป็นอันหนึ่งนะฮะที่เรา
อืม
ต้องช่วยกันนะต้องช่วยสะท้อนกลับไปว่าชาวบ้านเขาทำยังไง
ครับครับ อืมแต่รถสองคันนี้เวลาแยกประเภทเนี่ยครับ 5 กิโล5กว่าตารางกิโลเมตรเนี่ย เราวิ่งได้ทั่วแล้วใช่ไหมทั่วเลย
ทั่วครับทั่วหมด
เพราะว่า
ครับ
ภูมิศาสตร์ของที่นี่คือเราจะแบ่งเป็น2กลุ่มชัดเจนเลย
ครับ
ฟากแม่ใจ5 หมู่บ้านฟากสีถ้อย6 หมู่บ้านหลังคาเรือนใกล้เคียงกัน
อืม ครับอ๋อ ครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นคันหนึ่งก็รับผิดชอบ
ก็วิ่งเลาะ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 ได้หมดเลย
คันหนึ่งรับผิดชอบโซนหนึ่งอีกคันรับผิดชอบอีกหนึ่ง
ครับ
เร
โซน
อืม
ามีกำหนดเส้นทางอยู่แล้ว
อ๋อ
เรากำหนดเส้นทางที่จะเข้าไปเก็บ
ครับ
ตรงไหนที่สมมุติว่าถ้าเป็นซอยลึกๆเราก็ขอความร่วมมือกับ
ซอยเล็กๆรถเข้าไม่ได้
รถเข้าไม่ได้ก็ขอให้ชาวบ้านเอามาวางโดยเรากำหนดขีดเลย
อืม ครับ
ผมจะเขียนบ้านเลขที่ไว้ตรงทางเท้าหรือว่าฝา
บ้านเลขที่ให้
ครับ
เพื่อใน
รางน้ำเอามาวาง
อ๋อ
การคัด
ตรงนั้นเพราะว่าเราจะได้บันทึกได้ว่าเป็นของใคร
อ๋ออ๋อ อ๋อโอเคโอเคในโซนนี้มีหมู่บ้านที่ทำแบบนี้บ้างไหมฮะลองขับ
ไม่มี
ไม่มีอ่ะต้องไป
เฮ้ย
หมายถึง
โซนอื่นใช่ไหม
หมู่บ้านที่เขียนใช่ไหม
ที่มีการเขียนเขียนอย่างเงี้ย
อ๋อมีฮะมีเดี๋ยวอาจารย์
ในมีครับมี
อ๋อ
ออกไปเนี่ยจะเห็น
ก็จะเห็นใช่ไหมฮะ
เดี๋ยว ก็พาไป
ครับ
เดี๋ยวเชิญฮะอาจารย์ทานข้าวด้วย
ครับ อ๋อไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปทานเองไม่อยากทานครับท่านนายกเดี๋ยว
นะ เที่ยง
ท่านนายกได้รางวัลขึ้นมาเดี๋ยวมีรูปผมทานข้าวท่านนายกเดี๋ยวไม่ดี
เดี๋ ยวพาอาจารย์ไปดู
ต้องขออนุญาตจริงๆอันนี้ผมบอกกับทุกที่ว่านัดทานข้าวไม่เอา
ได้ เดี๋ยวพาอาจารย์ไปดูที่เรากำหนดว่าบ้านนี้
วางตรงไหนอะไรยังไงครับ
ตรงไหนยังไงครับ
รบกวนเท่านั้น
ได้ขอบคุณมากครับ
เป็นได้ฟังครับ
ไปดูจุดอีกจุดหนึ่งดูจุดอีกจุดหนึ่ง
อีกจุดหนึ่งนะครับ
กับจุดที่ชาวบ้านมีส่วนร่วม
โอเคครับผมได้เลย
ได้เครือข่ายของมายังฟุตซอล
โอ้เยอะแล้วครับ เดี๋ยวเขากำลังมาปรึกษาผอ.วันนี้แหละพอดีเจออันนี้ก่อนก็เลยถ่ายก่อนเดี๋ยวเซตนี้แล้วเดี๋ยวผมขอปรึกษาเกี่ยวกับกิจกรรม
อ๋อ เออเดี๋ยวซ้ำไปธุระเหีย
กะ
ตอนบ่ายบ่
ตอนบ่ายก็ได้ครับเดี๋ยวตอนบ่ายเดี๋ยวผมเข้ามาหาครับ
เออตอนบ่ายตอนบ่าย สักบ่ายโมงครึ่งเนาะ
ได้ครับ
โอเค
โอเคครับผมเดี๋ยวเขา ไปแหมจุดหนึ่งครับซึ่งเป็นจุดที่อันเทศบาลตำบลแม่ใจว่าเป็นจุดที่ การมีส่วนร่วมของชาวบ้าน ก็ ไปดูกันครับหลังจากที่นี่ฮะได้มาดู present ถึงสถานที่จริงในโรงเก็บขยะแล้วก็ท่านนายกก็ได้อธิบายหลักการในเรื่องของการ คัดแยกขยะแล้วก็วิธีการจัดการรวมทั้งการนำเอกชนเข้ามาช่วย ในการกำจัดขยะก็ถือว่า คณะกรรมการได้เข้าใจรายละเอียดมากขึ้นรวมถึงผมด้วยนะผมก็เริ่ม มาฟังแล้วก็เริ่มมองเห็นภาพตามแล้วว่าวิธีการจัดการวิธีการดำเนินการต่างๆเนี่ยมันมีที่มาที่ไปจะได้นะฮะหลังจากที่เขาก็ได้ รับกระแสจาก แม่จากผู้ปกครอง ครับผมเดี๋ยวต่อไปครับ ก็ได้มีผลนะเพราะว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ยินโครงการนี้แล้วก็ได้มีส่วนร่วมแม่ก็บอกให้แยก โดยได้รับผลกระทบโดย ทางอ้อมนะก็ตอนนี้ก็เริ่มเห็นผลแล้วว่าอ๋อสุดท้ายแล้วที่เขาคัดแยกขยะมา มันเป็นเพื่อประโยชน์อะไรอย่างและได้อะไรอย่างฮะเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผม